เอาล่ะสาวๆกำลังย้ายเข้าห้องใหม่ละ โอ้ดูเหมือนความฝันห้องสวยๆกำลังถูกทำลายไปเมื่อกี้นี่เอง สาวๆใจเย็นๆก่อนนะแต่มีเพื่อนบ้านอยู่ข้างหลังพวกเธอด้วยล่ะแมลงสาบแล้วก็หนูนะ ไอ้จะทำยังไงกันดีล่ะ ฉันมีไอเดียแล้วฉันเคยออกแบบห้องใหม่ของเราไว้ด้วย งั้นเรามาลองทำให้มันของจริงดีไหม ก่อนอื่นพวกเธอต้องทำความสะอาดนะสแมนธาเอมม่าแล้วก็เจนแล้วก็ทินน่าด้วยเป็นทีมที่ดีมากพวกเขาช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการทำความสะอาดอีกด้วยห้องเริ่มดูดีขึ้นหลายเท่าแล้วไม่มีขยะเฟอร์นิเจอร์ที่พังและสิ่งมีชีวิตสกปรกด้วยนะแต่ทำอะไรต่อดีล่ะ งั้นเรามาสั่งของที่อยากต้องการกันเถอะ วัสดุก่อสร้างและเครื่องมือทั้งหมดเลย ซื้อเลย คนมาส่งแล้วล่ะ สวัสดีค่ะ เอากล่องไว้ตรงนี้เลย ใช่แล้วขอบคุณนะคะคุณคนส่งของ ลาก่อน สาวๆเรียกมาดูกันดีกว่ามีอะไรบ้าง โอ้ว้าวพวกเธอมีไขควงด้วยเจ๋งจังเลย ตอนนี้สาวๆจะสร้างห้องที่ดีที่สุดให้ตัวเองล่ะ เอาล่ะไม้กระดานและก็เครื่องมืออีกต้องมากมายเธอรู้วิธีใช้มันจริงๆใช่ไหม ใช่แล้วล่ะมันง่ายมากเหมือนปอกกล้วยเลยล่ะ วางเจาะแล้วก็ตอกเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะ จากนั้นก็มาประกอบเป็นแต่ละห้องแล้วก็เชื่อมเข้าด้วยกัน โอ้พวกเธอเก่งมากๆเลยมันเจ๋งเมื่อทุกคนทำงานร่วมกันแบบนี้ฉันอยากเห็นผลลัพธ์แล้วล่ะ เอาล่ะพร้อมหรือยัง วิเศษและอะไรต่อล่ะ จากนั้นก็ทาสีผนังใครๆก็เลือกสีที่ตัวเองชอบที่สุดทั้งนั้น มันเจ๋งมากเลยที่เราทุกคนมีสีห้องที่แตกต่างกันนะสวยสดใสทุกคนเลยนะ โอ้แน่นอนแต่ห้องของฉันสีชมพูดีที่สุดเลย เธอชอบมันไหม perfect มากเลย งั้นไปกันต่อ ฉันเพิ่งอ่านหนังสือเล่มใหม่ได้แรงบันดาลใจมันด้วยในการตกแต่งห้องได้สวยงามล่ะ โคมไฟรูปดาวนั่นเข้ากับห้องของฉันแน่นอน สวยจังเลยแล้วมีอะไรในกล่องของฉันอีกนะ อ๋อลูกเป็ดน่ารัก นี่คือเด็กชายเป็ดเด็กหญิงเป็ดแล้วก็แม่เป็ดด้วยมันนุ่มนิ่มมาก อยู่ๆฉันก็อยากร้องเพลงล่ะ เอาล่ะ เธอชอบกระแสของฉันไหม แม่จ๋าเพื่อนบ้านฉันล่านี่เป็นบ้าไปแล้วเหรอ โอ้ใช่แล้วเจ๋งจังเธอก็ตกแต่งห้องด้วยเหมือนกันสิไปหาอะไรดีกว่าใช่แล้วป๊อปเป็นสีฟ้าเข้ากับที่นี้เลยมันเป็นรูปดอกไม้ป๊อปปิดไว้บนผนังแบบนี้แล้วก็โต๊ะเล็กๆกับไฟกลางคืนสุดน่ารักด้วย สีนี้ไม่ได้ แต่สีนี้สิใช่เลย แล้วมีอะไรอีกนะโอ้สระว่ายน้ำมันจะกลายเป็นเตียงด้วยล่ะ แล้วนั่นอะไรอีกล่ะโอ้ว้าวลูกบอลสีฟ้าเติมลงไปในสระเลย เจ๋งมาก เจ๋งจัง เจนพูดชีสสิ เจนกำลังทำอะไรนะ โอ้ว้าวเธอตกแต่งห้องได้สวยมากเลยฉันก็อยากได้เหมือนกันนะแล้วฉันมีอะไร ว้าวพวงไฟขนนก มันเหมาะกับฉันมากเลยฟรุ้งฟริ้งแล้วก็สวยงาม โอ้ว้าวนี่มันพรมสีชมพูแสนนุ่มนิ่มเจ๋ง และก็น้องฟลามิงโก้สีชมพูได้จากการไปเที่ยวทะเลมันด้วย แค่เป่าลมแล้วเราจะได้เก้าอี้ที่สมบูรณ์แบบ วิเศษมาก ตุ๊กตาอีกนิดหน่อยก็ไม่เสียหาย เยี่ยมไปเลย เป็นไงล่ะน่ารักมาก อะไรอะสาวๆตกแต่งห้องกันหมดแล้วเหรอ ถามจริงทำไมของฉันถึงแย่ที่สุดล่ะ ตอนนี้เราต้องการสนามหญ้าสีเขียว แล้วก็เก้าอี้สีเขียวด้วย แล้วก็ของเล่นนุ่มๆอีก 2-3 ชิ้น เน่ยังไม่พร้อมนะ แบบนี้สิดีขึ้นเยอะเลย ห้องของพวกเธอน่าสนใจขึ้นแล้วล่ะไปกันต่อเลยไหม งั้นเจ้านกแก้วออกมาด้วยเขาชื่อริโอ เขาชอบฟองสบู่มากเลยเธอชอบมันไหม ส่วนฉันก็มีสัตว์เลี้ยงเหมือนกันเป็นหนูตะเภาตัวน้อยน่ะชื่อว่ารีเบคก้าเธอน่ารักมากเลย เป็นหนูตะเภาที่เก๋ที่สุดในโลก ตอนนี้มาอาบน้ำกันเถอะ พร้อมไหม โอ้ว้าว ส่วนฉันก็มีปลาด้วยมันเงียบสงบมากเลย เธอต้องตกใจกับสัตว์เลี้ยงของฉันนี่คือกิ้งก่าของฉันเอง เขาชื่อว่าพีท โอ้โหเอมม่าเธอทำให้เราตกใจมากเลยดูเหมือนสัตว์เลี้ยงของเธอทำให้คนกลัวนะ ทำไมกันนะพีทน่ารักจะตายฉันมีสายจูงพาเขาไปเดินเล่นได้ด้วยนะแถมเขายังมีหมวกให้ด้วย เขาดูน่ากลัวน้อยลงพอใส่หมวกนั้นเนี่ยน่ารักจังเลยงั้นก็ไปกันต่อ ใครมากันนะ ทีน่ามีแขกมาหาเธอหรือเปล่า โอ้แมคโดนัลล์มาส่งละ เธอสั่งของอร่อยมาส่งหรือเปล่านะ หวังว่าเธอจะแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคนนะ ก็ไม่มีอะไรมาก ฉันซื้อพายแอปเปิลมางั้นเหรอ มันควรจะเป็นเชอร์รี่สิ โอ้ยซาแมนธาเอาไปก็ได้ และนี่คือเบอร์เกอร์ที่ฉันชอบโอ้ไม่ใช่แบบที่ฉันสั่งเลยมันเข้ากับฉันต่างหากล่ะ แต่ฉันก็หิวเหมือนกันนี่ อะไรอีกชีสเบอร์เกอร์เหรอนี่สำหรับเอมม่าจริงๆอะ แล้วของฉันล่ะ ซอสงั้นเหรอหมดแล้วด้วยอะแถมยังเป็นรสกระเทียมอีกอะโอ้ ทีน่าไม่ต้องน้อยนะเธอเพิ่งแบ่งอาหารให้สาวๆนะพวกเขามีความสุขมากแล้วก็ไม่หิวแล้วด้วย ต้องขอบคุณเธอนะกินให้อร่อยนะสาวๆ ตอนนี้ก็กินซอสสิทีน่า อะไรอะแบตหมดงั้นเหรอ แล้วทำยังไงดีเนี่ย อ๋อจริงด้วยฉันมี PlayStation อยู่นี่ สวยแล้วก็สีเขียวด้วยล่ะ งั้นตอนนี้มาเล่นกันเถอะ ทินนะอยากเล่นกับฉันไหม แน่นอนไปเดี๋ยวนี้ล่ะ โอ้ว้าวเจ๋งไปเลย แล้วเราจะทำอะไรดีอะ เจน เธอมีอะไรเหรอ ไปหาสาวๆกันเถอะ เร็วเข้า เราเล่นด้วยได้มา ไม่อะมีแค่2อันเอง ก็ได้ ทำยังไงดีล่ะเนี่ย อ๋อใช่แล้ว ฉันมีแว่นตา VR อยู่ด้วย เจน ไปโลกอนาคตกันเถอะ เธอชอบไอเดียนี้ไหม เจ๋ง งั้นเรามาเล่นกันดีกว่า นี่มันเจ๋งจังเลยอะ ใช่แล้วแบบนี้แหละ โอ้ว้าวสาวๆนั่นอะไรอะแว่น VR งั้นเหรอ เจ๋งจังเลย สุดยอดสแมนธาเดี๋ยวนั้นสิ เอมม่าเธอเล่นดนตรีร้องเพลงได้เพราะมากเลยนะ เก่งมาก มาฟังอย่างอื่นกันดีกว่าฉันแสดงอะไรให้เธอเห็นเดี๋ยวนี้เลยลำโพงแล้วก็ดิสโก้บอลตอนนี้เราสามารถปาร์ตี้ได้แล้วมาเต้นกันเลย โอ้ว้าวสแมนธาเธอรู้วิธีจัดปาร์ตี้จริงๆสาวๆได้ยินเสียงเพลงแล้วล่ะ สาวๆรีบลงมาหาสแมนธาเร็วเข้าเธอกำลังจัดปาร์ตี้อยู่ในห้องของเธอนะ และฉันก็รู้วิธีพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นเพลงของฉันมันเจ๋งกว่าเพลงโง่ๆของสแมนธาเยอะเลย ตอนนี้เรามาปรับเสียงให้ดังที่สุด แล้วก็มาเล่นเพลงฮาร์ดร็อกกันเลย โอ้เอมม่าเธอเป็นร็อกเกอร์ตัวจริง เสียงกีตาร์ของเธอมันดูเท่มากเลย ทุกคนรีบไปหาเธอกัน มาเต้นด้วยกันเถอะ อะไรกันนะแล้วงานปาร์ตี้ของฉันล่ะ เอาล่ะ ตอนนี้มาทำเค้กที่อร่อยที่สุดในโลกกัน เติมสีเขียวสีโปรดของฉัน แล้วก็ครีมแสนอร่อย ยิ่งเยอะก็ยิ่งอร่อยล่ะ และจากนั้นก็เค้กอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็มาย้อมสีกันอีกรอบ อ๋อสีหมดแล้วงั้นเหรอ ฉันต้องไปเอาใหม่มาล่ะ สมันธากำลังไปไหนอะ โอ้ว้าวเค้กฉันอยากทำด้วยเหมือนกัน งั้นมาเปลี่ยนเป็นสีชมพูกันดีกว่า ใช่แล้วเป็นสีที่สมบูรณ์แบบมาก ใส่ลงไปเลย แล้วก็เพิ่มครีมอีกเล็กน้อย หรือว่าเยอะๆดีนะ ใส่ลงไป ใช่แล้ว perfect มาก
I've got it.
อะไรอะพวกเขากำลังทำเค้กกันงั้นเหรอ ฉันก็อยากทำเหมือนกันนะ งั้นตอนนี้เรามาเพิ่มเค้กสีฟ้า แล้วก็ใช้สีย้อมลงไป แล้วก็ครีมหวานๆด้วย เยี่ยมมาก ดูสิ ดูดีกว่าเดิมเยอะ เอมม่าเธออยากทำเค้กไหม แน่นอน ยังเหลืออะไรอีกนะ โอ้สีเหลืองสำหรับฉันเอง เจ๋ง ตอนนี้ก็ครีม แล้วก็เกลี่ยให้เรียบด้วย สุดยอด แต่เราไม่ได้ทำอะไรนะ หลบก่อนดีกว่า ฉันเอาสีเขียวใหม่มาแล้วล่ะ อะไรอะพวกเธอทำเค้กของฉันโดยไม่มีฉันงั้นเหรอ แล้วข้างในคืออะไรเนี่ย มันต้องเป็นสีเขียวสิ แต่มันกลายเป็นสีรุ้งอะใช่แล้วสาวๆตั้งใจแกล้งเธอนะ แต่ละคนทำเค้กในสไตล์ของตัวเอง มันดูสดใสน่ากินมากเลยต่างหาก ถามจริง แต่มันตลกดีนะ งั้นเรามาดื่มน้ำชากันดีมะ เยี่ยมเลย ทุกคนเตรียมแก้วไว้แล้ว งั้นมาดื่มชากับเค้กที่สดใสของเรากันเถอะ แด่เค้กของเรา